สวัสดีครับผมบ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผมมาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่21พฤศจิกายน2568เมืองผลลาวพัฒนาเมื่อคืนในเรื่องมันออก322เลขบนนะ เลขล่างก็คือ43ออก45แล้วก็มา43เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่เข้าตรงๆเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเน้นพร้อมของอาจารย์ไก่นี่ ลาวพัฒนานี่ ของอาจารย์ไก่นี่เข้าตัวเน้นได้อพี่น้องเข้าตรงๆเป็นตัวเน้นพร้อม พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้นะ แต่ว่า เพิ่นเน้นทั้งติด4ติด8แต่ว่าเลขวิ่งบัดเข้าตัวร่องบัดนี้ แต่ว่าจับคู่เพิ่นมาจับเพิ่นก็เน้นให้อยู่82แล้วก็43นี่เน้นติด4ติด8นะ เข้าแล้วพี่น้องเด้อ คันเลขเบิ้ลนี่ทุกอาจารย์ล่ะหลุดหมด หน่อยนักหน่อยหนาขี้เขาคันเลขเบิ้ล พี่น้องสังเกตโลด เลขออก11นี่ก็บ่มีคนเข้า33ก็บ่มีคนเข้า มาออก77นี่มีแต่สร้างคมเข้าผู้เดียว บาดมาเบิ้ล22อีก เนาะพี่น้อง เอา เรียกเล่านี่ เบิ้ลดีจัง วิ่งบนล่าง 0กับ9 0นี่บ่เห็นมาโดดนะเนาะพี่น้องเนาะสิมา สิลอยมาวันศุกร์นี่บ่เนาะ บ่เห็นศูนย์โดนนะ มันก็ยังมาเน้นให้อีก บ่เห็นศูนย์โดนบ่เห็นมาโดนนะ จับคู่มีฮอด00บาดพี่น้องเอ้ย มักอยู่บ่00 04 05 07 08 90บ่ได้จับยากเพิ่นจับให้แล้วพี่น้อง 94 95 95 97คือขาม96คือขาม96เลขสามตัว 604 295 ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องได้เพิ่นเน้น04 95เน้นตั้งติดศูนย์ติดเก้าน่ะ วันศุกร์ที่21พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่บนล่างวิ่งรูด0กับ9เด่นที่0 00 04 05 07 08 90 94 95 97เลข3ตัว604 295เพิ่นเน้น04 95เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดคันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมเอามันๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม